ตอนนี้เรากางโน้ตบุ๊กออกมาก่อน เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้คอมพิวเตอร์เบื้องต้นนะครับสำหรับคนที่ไม่เคยเล่นไม่เคยเปิดเลย เดี๋ยวสิสอนวิธีการเฮ็ดให้ ฝั่งนี้น่าจะเป็นผู้เชี่ยวชาญนะโต๊ะนี้นะ <laughs> เปิดทุกเครื่องแล้ว บัดเทนี้คุณพ่อคุณแม่ เดี๋ยวสิถามเนี่ยบัดนี้สำหรับคนที่เปิดไม่เป็น ทุกท่านคิดว่าปุ่มเปิดอยู่ตรงไหน คุณแม่คิดว่าปุ่มเปิดอยู่ตรงไหน บอแมน <laughs> มันจะมีปุ่มเปิดอยู่คุณแม่ ปุ่มเปิด เคยเห็นไอ้รีโมทโทรทัศน์บ่ รีโมทโทรทัศน์มันสิมีสัญลักษณ์คล้ายๆรีโมทโทรทัศน์แหละเบิ้งบงจอเด้อ สำหรับคนที่หาปุ่มเปิดไม่เจอมองไปที่หน้าจอนี่ข้างหน้าข้างหน้า นี่สังเกตเด้อมันสิมีปุ่มน้อยๆปุ่มหนึ่งอยู่ทั้งเทิง แถวเทิงสุดเห็นบ่ ปุ่มนั่นแหละปุ่มนั่นแหละ นี่ปุ่มนี่คุณแม่นี่ปุ่มนี่นี่ เห็นบ่ลองสี่มันก็ได้นี่ปุ่มนี่แหละกดหนึ่งครั้งกดหนึ่งครั้ง กดเธอเดียวคุณแม่กดหนึ่งครั้งแล้วก็ปล่อยมือเลยเดี๋ยวมันจะติดขึ้นมามาแล้วบัดนี้ สำหรับคนที่เปิดคอมเสร็จแล้ว ตอนนี้อย่าเพิ่งทำอะไรใดๆทั้งสิ้นเปิดไว้ก่อน เดี๋ยวสิสอนเบื้องต้นก่อน ไปกดผิดโตมาเดี๋ยวผมไหมเด้ ต้องรอฟังสัญญาณก่อนเดี๋ยวสิบอกว่าเฮ็ดจังไดเนาะ อันดับแรกนะครับโน้ตบุ๊กเนี่ยครับที่อยู่ข้างหน้าทุกคนเนี่ย เขาเรียกว่าคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กเป็นคอมพิวเตอร์แบบพกพา มันสามารถถือไปเฮ็ดงานหม่องใดก็ได้ซึ่งมันจะต่างจากคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะ มันก็จะเป็นนี่เห็นบ่นี่ไอ้กองเอเล่อยู่ข้างหลังนี่อันนี้เขาเรียกคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะถามว่ามันเคลื่อนย้ายได้บ่มันก็เคลื่อนย้ายได้แต่ว่ามันหนัก อันนี้จะเบากว่าและจะสะดวกและง่ายในการพกพาไปทำงานคราวนี้คุณพ่อคุณแม่ โน้ตบุ๊กเนี่ย ทำไมเขาต้องสร้างมันขึ้นมา เขาสร้างมันขึ้นมาเพื่ออำนวยความสะดวกในการทำงานครับ คือคนสมัยก่อนเนี่ย เฮาบ่มีไอ้อุปกรณ์จังซี่เนาะในสมัยก่อน สมัยคุณพ่อคุณแม่สมัยตะกี้นี่ นาสิท่านสมัยสุดก็น่าจะเป็นวิทยุเนาะ ฟังวิทยุ มันก็พัฒนามาเรื่อยๆจนมาเป็น สื่อสารกันก็ใส่ไอ้สมัยตะกี้ก็ใส่หยังเกาะ จดหมายบ่คุณพ่อคุณแม่เคยเขียนจดหมายบ่เคยเนาะ เคยมีผู้บ่าวเขียนจดหมายมาจีบอยู่บ่ เคยนะนั่นแหละสมัยก่อนเขาสื่อสารผ่านจดหมาย แล้วก็พัฒนามาเป็นเรื่องของ มือถือโทรศัพท์โทรศัพท์แบบสาย แบบมีปุ่มกดเนาะมาเป็นสมาร์ทโฟน จนมาเป็นทุกวันนี้มันมีทั้งสมาร์ทโฟนมีทั้งโน้ตบุ๊กซึ่งมันง่ายขึ้น มันสิซอยอำนวยความสะดวกในการทำงานคุณพ่อคุณแม่ ไอ้เครื่องนี้เนี่ยมันสารพัดประโยชน์มาก มันสามารถหาข้อมูลก็ได้ มันสามารถที่จะ ขายของออนไลน์นี่ผ่านไอ้คอมเครื่องนี้ได้พร้อม เดี๋ยว2 วันเนี้ยจะสอนประมาณ 4-5 เรื่อง แต่ว่าจะเป็นเรื่องพื้นฐานก่อน เพราะว่าบางคนก็คือไม่เคยจับโน้ตบุ๊กไม่เคยจับคอมเลย ผู้ใดหัวตะเคยจับเธอแรกเนี่ยเอาคุณพ่อคุณแม่ยกมือนะโอ้ บอกเคยมีพร้อมเนาะหัวตะจับเธอแรกเนาะบอกไว้ก่อนนะครับโน้ตบุ๊กเครื่องนี้ 18,000 บาท เวลาจับระวังเด้อคุณแม่เด้อ อย่าเห็ดหล่นเด้อ คราวนี้ คุณพ่อคุณแม่ เมื่อกี้นี้ ผมสอนไปก็คือปุ่มเปิดเนาะลางคนเปิดแล้วแต่บางคนก็ลืมเพราะฉะนั้นขออนุญาตอีกรอบหนึ่งทบทวน ให้ชี้บ่ต้องกดเด้อชี้ไปที่ปุ่มเปิดผมสิย่างไปเบิ่งว่าซี่ถือบ่ ผู้ใดเปิดให้หรือว่าใส่ความพิเศษจังไดเจ้าคือเปิดได้ชี้ไปที่ปุ่มเปิดผมจะเดินไปดูอยู่ไหนครับเปิดปุ่มไหนไม่ต้องกดนะชี้เฉยพอ ตรงไหนคือปุ่มเปิดครับ เดี๋ยวตัวนี้คุณแม่ อ๋อมันบริข้างดอกมันพักหน้าจอซื่อๆปุ่มไหนปุ่มเปิดคุณแม่คุณแม่เปิดจังไหน ชี้ไว้ชี้ไว้เดี๋ยวสิย่างไปเบิ่ง ผู้ใดซี้บ่ถือตีมือได้ป่ะเนี่ย ไหนปุ่มไหนคุณแม่ปุ่มเปิดปุ่มนี้เนาะ คุณแม่อันไหนปุ่มเปิดปุ่มไหนเนาะไหนได้ปุ่มเปิดคุณแม่ ไหนดูสิครับคุณพ่อปุ่มเปิดนั่นแหละอ้าว เขาสิเริ่มจากพื้นฐานเลยเด้อ